สาเหตุหลักๆที่ทำให้ทารกในครรภ์มีการเจริญเติบโตช้าก็คือสิ่งแรกเลยนะคะ ก็คือตัวของคุณแม่ตั้งครรภ์เองค่ะ ถ้าคุณแม่ตั้งครรภ์มีโรคประจำตัวหรือว่ามีภาวะแทรกซ้อนระหว่างการตั้งครรภ์หรือแม้กระทั่งการปฏิบัติตัวที่ไม่ดีไม่เหมาะสมในช่วงตั้งครรภ์ก็อาจจะส่งผลทำให้ทารกในครรภ์เจริญเติบโตช้าได้ค่ะ สาเหตุที่สองนะคะก็คือตัวเด็กเองนะคะ เด็กอาจจะมีความผิดปกติไหมความผิดปกติของโครโมโซม หรือมีการเจริญเติบโตที่ไม่สมบูรณ์ตั้งแต่แรกก็ส่งผลทำให้ทารกในครรภ์เนี่ยมีการเจริญเติบโตช้าหรือน้ำหนักน้อยนั่นเองค่ะ สาเหตุหลักๆตัวที่สามนะคะก็คือเรื่องของน้ำคร่ำค่ะ น้ำคร่ำที่น้อยจนเกินไปนะคะ ก็อาจจะส่งผลทำให้ทารกได้รับสารน้ำสารอาหารได้ไม่ดีเท่าที่ควรก็ทำให้ทารกตัวเล็ก หรือน้ำคร่ำที่มากจนเกินไป หรือคุณแม่เป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ก็อาจจะทำให้ทารกในครรภ์ตัวเล็กเกินไป หรือตัวโตเกินไปได้นั่นเองค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือภาวะสายสะดือค่ะ ถ้าสายสะดือมีปัญหานะคะ ไม่สามารถที่จะนำสารน้ำสารอาหารนะคะ จากคุณแม่มาหาลูกได้ดี ก็ส่งผลทำให้ลูกรับสารอาหารไม่ดี ทารกในครรภ์ก็เจริญเติบโตไม่ดีได้ และอีกสาเหตุหนึ่งก็คือเรื่องของรกค่ะถ้ารกมีปัญหามีแคลเซียมเกาะรกหรือว่ารกเสื่อมเร็วนะ หรือว่ารกเกาะตามอ่าหรือว่ารกมีปัญหาด้านอื่นๆ ก็จะส่งผลทำให้ทารกในครรภ์เนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ช้าได้ เพราะฉะนั้นทารกในครรภ์เจริญเติบโตช้าเนี่ยเราก็ต้องหาสาเหตุนะคะว่าเกิดจากสาเหตุใดได้บ้าง ถ้าเป็นสิ่งที่แก้ไขได้ เช่นการปฏิบัติตัวของคุณแม่ที่ยังไม่เหมาะสมรับประทานอาหารน้อยอันนี้เราก็สามารถแก้ไขได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องของความผิดปกติของทารกเอง หรือเรื่องของการที่คุณแม่มีโรคประจำตัวเนี่ย อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะยากในการแก้ไข เพราะฉะนั้นได้แค่ไหนก็แค่นั้นให้ปฏิบัติตัวให้คุณแม่ทำให้ดีที่สุดในช่วงที่เราอยู่ในภาวะตั้งครรภ์นั่นเองค่ะ